เรื่องของราคาทองคำวันนี้พาดหัวข่าว บิตคอยน์ ดอท คอม นะครับ ก็มีรายงานเรื่องของ Gold Bar นะครับ คุณรู้ใช่ไหมว่าในอเมริกาเนี่ยมันจะมีห้างสรรพสินค้าที่ชื่อ Costco นะ Costco เนี่ยเขาก็ขายสินค้าต่างๆใช่ไหมซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยมีของเต็มเลยนะครับ Costco เนี่ยเขามีแนวคิดในการขาย Gold Bar ด้วยนะไปขายทองคำกันในนั้นเลยนะฮะตอนแรกก็เป็นอะไรที่มันดูแปลกๆหน่อยเฮ้ยโอ้โหห้างนะฮะอารมณ์ซุปเปอร์ซุปเปอร์มีตั้ง ขายทองกันอย่างนี้เลยนะโจขึ้ม <laughs> นะปรากฏว่ามันได้รับความนิยมนะฮะโดยมีการรวบรวมตัวเลขการขายทองล่าสุดนะในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกเลยนะว่า เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของสาขาที่ Costco ขายทองเนี่ย หมดนะฮะหมดหมดในที่นี้คือไม่พอ sold out คือไม่คือไม่พอไม่พอเก็บนะฮะ ก็คือ ร้อยสาขาเนี่ยถ้าคุณเดินเข้าไปเนี่ยเจ็ดสิบเจ็ดสาขาเนี่ย คือไม่มีทองขายให้คุณนะฮะคือเขาค่อนข้างที่จะขายดีนะฮะแล้วก็มีการเก็บไอ้ทองคำแท่งเขารู้สึกว่าบาร์หนึ่งมันจะเท่าไหร่ หนึ่งพันเก้าร้อย ป่ะ ไม่แน่ใจนะผมจำราคาไม่ได้นะก็ตามราคาทองคำแหละนะสิ่งสิ่งนี้มันบอกให้เห็นถึงอะไรครับมันบอกให้เห็นถึง demand นะฮะของนักลงทุนรายย่อยที่พร้อมจะเก็บทองนะฮะเขารู้ตัวกันนะครับ คนอเมริกันเองก็ไม่ใช่ไม่รู้ตัวนะเขาก็เห็นสภาพแบบนี้แล้วนะฮะล่อแหลมนะสังเกตนะว่าเนี่ยกำลังจะกระตุ้นเศรษฐกิจแทนที่จะไปเล่นหุ้นกันไม่มีใครไม่ค่อยมีใครเล่น <laughs> วิ่งมาเก็บทองเพราะทุกคนรู้ว่ามันมีอะไรบางอย่างกำลังจะแตกออกนะฮะแล้วก็รวมไปถึงบริษัทต่างๆเราเห็นนะแทนที่เนี่ยเฟดกำลังจะกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วกำลังจะลดดอกแล้วแทนที่จะกระโดดเข้าไปลุยธุรกิจเต็มที่นะขยับขยายไม่นะฮะลดคน <laughs> เราเห็นแต่ข่าวลดคนนะแสดงว่า มันมีอะไรช้ำเลือดช้ำหนองอยู่ข้างในนะค่อนข้างที่จะ สาหัสสากรรจ์อยู่พอสมควรนะก็แสดงว่ามันมันบอกให้เห็นชัดเจนนะว่าไม่ได้เชื่อเฟดนะฮะไม่ได้เชื่อเฟดว่าเฟดเอาอยู่นะแล้วก็มองว่ามันยังมีความไม่แน่นอนเกิดขึ้นอยู่เยอะพอสมควรเพราะฉะนั้น play safe ไว้ก่อนก็คือเอ่อลดค่าใช้จ่ายไว้ก่อนดีกว่าบริษัทต่างๆเขาก็ไม่เสี่ยงด้วยนะครับเราเห็นเลยแล้วก็เห็นรายย่อยเนี่ยแห่เก็บทองก็ชัดเจนอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้น ถ้าเราสรุปโดยรวมประเทศต่างๆนะฮะต้องการทำ de-dollarization ช่วงนี้มันเป็นธีมของ บริก เนาะที่เขาทำ de-dollarization กันเพราะฉะนั้นเนี่ยการลดการถือครองดอลลาร์ในในมุมของ reserve เนี่ยมันจึงเกิดขึ้นช่วงนี้พอดีนะครับ เอ่อเราเห็นประเทศที่เริ่มเข้า บริก เนี่ยก็จะลดการถือครองดอลลาร์ที่เป็น reserve ลงนะลดลงแล้วมาถืออะไรก็แน่นอนนะส่วนหนึ่งมันต้องมาทองนะเพราะฉะนั้นปัจจัยบวกของประเทศนะในมุมของประเทศเนี่ยมันมีหลายๆประเทศที่จ้องเก็บทองอยู่กันเยอะเพราะฉะนั้นเป็นบวกบวกกับในมุมประเทศเนาะในมุมของ นักลงทุนสถาบันอ่ะก็ก็ไม่ได้ลบอะอย่างน้อยก็ไม่ได้มีการขายออกมานะผมยังไม่เห็นข่าวสถาบันไหนเททองทิ้งนะฮะเพราะว่าอันตรายอะไรเงี้ยไม่มีนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังเห็นภาพบวกอยู่แล้วเนี่ยเรามาเห็นรายย่อยนะฮะที่ ก็จ้องเก็บทองอีกนะฮะเพราะฉะนั้น มองไม่ออกนะ แถวๆนี้ระยะสั้นมันจะย่อเยอะแยะอะไรยังไงนะ เพราะฉะนั้นทองคำก็เหมือนเดิมที่ผมพูดแหละ มันก็มีสิทธิ์ไหลไปเรื่อยๆแหละนะครับ จนถึงปลายปี เพราะว่าการเลือกตั้งก็ยังไม่ชัดด้วยนะ เดี๋ยวไปรอดูการเลือกตั้งอีกทีหนึ่ง ต่อให้เลือกตั้งแล้วอ่ะ มันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะต้องขายทองทิ้งนะฮะ เพราะว่าก็ต้องรอดูนโยบายก่อนป่ะนะ ไม่ใช่ว่าได้ประธานาธิบดีมาเสร็จปั๊บ โอ้ต้องเททองทิ้งมันก็ไม่ใช่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังดูดีต่อไป อะไรก็ตามที่ยังดูไม่มั่นคงนะ อะไรก็ตามที่มันดูยังมีความเสี่ยงดูสถานการณ์ไม่รู้จะไปทิศทางไหนนะ ทองคำจะได้เปรียบนะ แล้วก็ได้ประโยชน์ต่อไปเรื่อยๆนะฮะ อ่ะ ดูกันต่อไปก็ดีใจด้วยสำหรับคนที่เก็บมาตั้งแต่ข้างล่างนะฮะ อ่ะ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ Store นะ โซเอาหมดสำหรับทองคำ